Highlight of the Month Entertainment Music ประจำเดือนพฤศจิกายน The Chosen One November Katy Perry Prism ผลงานอัลบั้มล่าสุดของราชินีเพลงป๊อป Katy Perry การร่วมงานกับคนในวงการเพลงอย่างเซียเฟอร์เลอร์ แม็กซ์มาติน และดร.ลุคพร้อมประเดิมส่งซิงเกิลแรกคว้าอันดับหนึ่งในบิลบอร์ดชาร์ตไปอย่างเพลง Roar ทำให้เคที่กลายมาเป็นอีกหนึ่งศิลปินหญิง ที่มีเพลงอันดับหนึ่งบนชาร์ตมากที่สุดในประวัติศาสตร์บิลบอร์ดชาร์ตเลยทีเดียว ร่วมพิสูจน์ผลงานความฮิตของเธอคนนี้ได้ ในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนนี้ เวลา 5 โมงครึ่ง ทาง Channel V inter TOT IPTV ช่อง 353 ครีเวล่าวงดนตรีแนวอิเล็กทรอนิกแดนซ์ผลงานซิงเกิล Alive ของพวกเขา เข้าไปฮิตอยู่ในชาร์ตเพลงแดนซ์ของหลายประเทศทั่วโลก ตามด้วยอัลบั้มล่าสุดอย่าง Get Wet ที่ขึ้นสู่อันดับหนึ่งอัลบั้มขายดีบนชาร์ตเพลงแดนซ์ในอเมริกา Channel V November Breakout Artist Crivella ทาง Channel V inter TOT IPTV ช่อง 353 มหกรรมคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ ที่สร้างเสียงกระหึ่มไปทั่วกรุงลอนดอน Channel V รวบรวมเอาภาพบรรยากาศจากงานเทศกาล iTunes Festival 2013 มาถ่ายทอดให้เราได้ร่วมมันไปด้วยกัน พบศิลปินชื่อดังที่จะมาหมุนเวียนเปลี่ยนขึ้นมาแสดงบนเวทีอย่าง Lady Gaga Katy Perry และ Justin Timberlake Channel V Special iTunes Festival 2013 Best of Shows ทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มตรง เริ่มวันเสาร์ที่ 10 พฤศจิกายนนี้ ทาง Channel V inter TOT IPTV ช่อง 353 การกลับมาอีกครั้งของรายการออดิชั่น เพื่อเฟ้นหาศิลปิน K-POP หน้าใหม่แห่งเอเชียซีซั่นที่ 3 ซึ่งยังคงความเข้มข้นจากเหล่าผู้ประกวดที่มีความสามารถทั้งด้านการร้องเพลงและการเต้น ร่วมเอาใจช่วยเหล่าเด็กไทยให้สามารถคว้าแชมป์จากรายการนี้ไปด้วยกัน ใน Scoot K-pop Star Hunt 3 วันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง Channel V inter TOT IPTV ช่อง 353 และสามารถรับชมพร้อมคำบรรยายภาษาไทยได้ทางช่อง Channel M HD TOT IPTV ช่อง 306 ในวันและเวลาเดียวกัน ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบส่งตรงถึงบ้านคุณตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายน TOT IPTV More than just TV.